สวัสดีครับ วันนี้เรา มาขึ้นน็อคดาวน์ หลังนี้ของร้านไม้ทิพยเนตรนะครับ นครหลวงนะครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงกันครับ เรามาขึ้นน็อคดาวน์ให้เขาครับผม ตั้งรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ตั้งรอกเรียบร้อยเตรียมจะขึ้นแล้วนะครับผม กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ครับ นี่ครับรอกเราขึ้นอย่างนี้เลยครับ
พ่อบันไดเนี่ยเอาหลบไปเดี๋ยวเก็บหลอกไป เดี๋ยวจะเก็บหลอก
ย่อมาเลยเอา
ครับยกของขึ้นแล้วครับ เตรียมความพร้อมครับ หาอะไรรองด้วยเพื่อน
เอากระดาษไปด้วยฉีกกระดาษนั่นเลย
เรา ทาสีเรียบร้อยแล้วต้องรองพื้นก่อนครับ เตรียมมารถใส่ครับ ตอนนี้
ฝั่งเรามันแข็ง
โบกรถโบกรถโบกรถ
ไฟแดงไฟแดงมาเลย
ไฟแดงแล้วเหรอ
มาครับเอารถใส่เลยครับทีนี้
เอาลง ลงแล้วถอย ระวังไม้ฟาดนะอย่าไปยืนใกล้
ไม่ได้หรอก ลงมาก่อน
นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดินหน้าหักซ้ายมาป่ะ นิดเดียว
เอาสีก่อนเพราะว่าพอมันเอียงปุ๊บมัน
จมครับผม ประสบปัญหานิดหน่อย นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วครับเตรียมลง กับตัวรถครับเมื่อกี้ติดลมนะครับผมไปทำทางไปแล้วครับ โอเคครับเตรียมมาลงครับผมขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นของขึ้นอะไรมัดชงมัดเชือก แล้วก็จะไปส่งกันนะครับ
ไหวปะโด เออมันหย่อนอยู่ แจ๋ว อันนี้ออกได้แล้วครับ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมตัวออกเดินทางครับ นครสวรรค์ อำเภอตาคลีครับผม โอเคครับมาใกล้จะถึงแล้วนะครับผม
เดี๋ยวจะ ไอ้นี่เขาอะ
อำเภอตาคลีนครสวรรค์ครับนู่นเจ้าของบ้านไปไกลแล้วครับ
เจ้าของบ้านนำไป
ลง บนเขาครับ
ก่อนนะ กิ่งนี้ระวังค่อยๆ
นี่ครับบรรยากาศรอบข้างครับมีแต่เขาครับผม มาบนเขา ลูดอย่างเดียวพี่ลูดเบาๆ
ผมเปล่า ค่อยๆค่อยๆนี่ตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ย
เบาๆครอบหลังอะไรวะ
เดี๋ยว
เบาๆเบาๆดิ โอเคครับถึงที่ลงแล้วครับผม ลงสวนครับ ลงในสวน ดินพอใช้ได้อยู่ครับมันลุ้นกันว่าจมหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่รอด พอ โยกรถขึ้นปูนแล้วครับ
เดี๋ยว
ไปอยู่ลองไม้ก่อน ไปเอาไม้น้ำมันลองก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ถอยรถมาขึ้นบนนี้นะครับ แล้วก็จะเอาบ้านลงตรงนี้ขึ้นปูนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาหา ฉาก บ้านก่อนนะครับ
ค่ะ
50
50แล้วนี่เอา20ก็ได้ค่ะ20ดีกว่า
20
ค่ะจะได้เหลือที่ทางด้านนั้นเยอะนิดนึง ค่ะค่ะ
เสา
โดยรวม
เอาตีนเสาเนี่ย3 เมตร ขอบข้างขอบข้างขอบข้าง
ข้างนี้เลย โอ้โทษเพื่อน เดี๋ยวถอยตั้งลำครับ ได้ระดับเรียบร้อย เป็นไงครับโชเฟอร์เยี่ยมอุ้ย ทำพิธีเอาบ้านลงก่อนครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ให้เอาบ้านลงง่ายๆครับผม โอเคครับ ขึ้นลงง่ายสะดวก มาเลย เบาเด้อเดี๋ยวมันลงเบาเด้อเบาๆพี่นี่จะลงแล้วพี่ โอเคบ้านลงครับทีนี้นี่ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้านน็อคดาวน์ ส่งที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมแล้วก็มีอุปสรรคเล็กน้อยครับเพราะว่าสภาพอากาศฝนมันตกครับมันมีติดลมมาเล็กน้อยแต่ก็
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับผ่านมาได้ด้วยดีครับผมมืออาชีพครับทีมงานเรา
ผ่านมาแบบเละๆ
<laughs> มาตรฐานครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจบ้านน็อคดาวน์ศาลานะครับผมฝากกดติดตามเพจ Facebook เพจช่อง YouTube ของทางร้านเราไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวบ้านน็อคดาวน์และพาไปชมว่าเราทำกันยังไงเราส่งกันยังไงครับโอเคครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับผม